แม่
ผมเห็นไข่ครับผมสนใจครับผมสนใจไข่ครับ
ใครให้ไข่มากินหญ้าม่อนเนี่ยมากินหญ้าม่อนหมดเลยเนี่ย
แล้วผมจะทำอะไรไข่ล่ะครับ
เนี่ย เนี่ยมาได้ยังไงเนี่ย
นี่ไข่ไก่นะครับไม่ใช่ไข่แมวครับ
มากินหญ้าม่อนเนี่ย จะเอาออกยังไงล่ะทีนี้
ไข่ครับไข่ไก่ครับ ไข่ไก่นะครับไม่ใช่ไข่แมวครับ
คิดก่อนว่าจะเอาออกยังไงเนี่ย กินเหลือแต่ก้างเลยไม่เหลือใบเลย
นี่ไข่ไก่นะครับไข่ไก่ครับ
เราจะจะคาบออกดู ไปไปไปออกไป
จะเอาไปไหนครับนะครับ
อย่ามาใกล้หญ้าม่อน คาบเราจะคาบออก มันคาบไม่ได้
มันก็จะไม่แตกครับ
ทำยังไงนะคิดก่อนคิดก่อน
ใจอะไรครับ
หาวิธีก่อน โดดออกมาแต่เมื่อไหร่นี่
ไข่นะครับเล่นไข่ครับ
เอาหญ้าม่อนคืนมาซะดีๆนะ เนี่ยเนี่ยกินหญ้าม่อนจนอ้วนพีเลยกลมดิกเลย กลมกลิ้งเลย ขาบก็ไม่ได้ เอาหญ้าม่อนคืนมา
ไข่เหรอครับ
ไปไปไปชิวๆ
ไข่แล้วครับเล่นไข่แล้วครับ
กลับมาอีกไม่ไปอีก
เล่นไข่แล้วเหรอครับ
อยากเล่นด้วยละสิ ทำไงดี
ไข่ไก่นะครับไม่ใช่ไข่แมวครับไข่ไก่ครับ
มาได้ไงไม่รู้ แอบกินหมดเลย
สงสัยอะไรครับ ไข่ไก่ครับ ไก่นะครับ
ไปไปชิวชิวชิว ไม่ไปอีก
เล่นครับ
ชิวไม่ไปอีก
ไข่ไก่นะครับไข่ไก่ครับ
มารวมกลุ่มกันแล้วมารวมกลุ่มกันแล้ว
ทำอะไรครับไข่ไก่นะครับแม่ครับ
จะสู้แล้วสิ ไปไปชิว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  อันนี้ มีเล่นอีกมีสู้เล่นมีสู้เนี่ยไม่ไปไปชิวชิวนี่ เดี๋ยวไล่ไปเลย หาย่าคืนมาหาย่าคืนมาซะดีๆ ตักก็ไม่ได้คาบก็ไม่ได้
ไข่ไก่ครับ
ทำไง อันนี้ อันนี้มีเล่นอีกมีเล่นอีก
ทำอะไรครับ
มีเล่นอีกยังมีเล่นอีก
สงสัยอะไรครับ
อยากเล่นใช่ไหมนี่
เล่นไข่แล้วครับ
นี่เห็นไหม
อ่ะอ่ะเล่นไข่ครับ
ทำยังไงจะไปไม่ยอมไปเลย ไปไปชิวชิวชิว
เล่นเบาๆครับ
ไม่ไปแล้วยังจะมาเล่นด้วยอีก
เล่นเขาเบาๆนะครับ
ให้มาเล่นอีกแล้วจะทำไงดี